สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิร์นเวอร์วันนี้เราจะมา
ช่อง wenwer
react เพลงของ JO1 นั่นเองนะคะ
หลังจากที่ครั้งที่แล้ว โดนตกไป
ครั้งนี้เราก็จะมาให้ตกใหม่ เพราะว่าน้องออกเพลงใหม่
ใช่ ชื่อเพลงว่าอะไรเนี่ย
โอโอโอเอโอปะ
คิดว่าน่าจะเป็นโอเอโอ
โอ้ยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ใช่แหละมั้ง
เอาล่ะ เอาละค่ะ อย่ารอช้าเราไปดูเลย และที่สำคัญคือ
ใช่
เปิดโพยด้วยจ้า <laughs> เพราะว่าจำใครไม่ได้
แล้วประเด็นนะ โพยอะกับคนใน MV นะตอนเนี้ย จำหน้าไม่ได้แล้วนะ
ก็คือไม่เหมือนกันก็คือแบบจำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร
เออ จัดเลยนะ เปิดเลยนะ
รู้แล้วเพลงต้องดีแน่ๆ นี่ไม่หยุดเลยนะ
วิเลน
MV ที่แบบบ่งบอกว่าญี่ปุ่นอะ
เออความญี่ปุ่น ความแบบ
คือนึกถึงแบบลูกสาวเจ้าพ่อของครูอะโกคุเซนอะ
<laughs> สมัยนั้นเออเออ
แบบ มีเรื่องเด็กๆอะไรอย่างนี้
เออ
ชีวิตมัธยมปลายอะไรอย่างนี้
จริง เพลงมันต้องมีความหมายแหละ โอเวโอ
ไม่รู้เลยอะว่าคือใครอะ แต่เมื่อกี้ดีเนาะนิดนึงอะ
ดี
ใครชี้คือใคร
จำชื่อไม่ได้
ไม่ชี้อะ นึกไม่ออกอะ
คนนี้น่าคุ้นๆ เด่นวะ แต่เพลงอ่ะแอบแบบ แอบ ให้ยกหัว
เฮ้ยแต่เพลงดีนะเราว่า
เออ จำไม่ได้หรอกตอนนี้เปิดโพสก็จำหน้าไม่ได้แล้วชี้
คนกลางก็ดี
แต่ไม่รู้ชื่ออะไร
ไม่เป็นคนที่ดีใครวะ ไม่รู้อ่ะ
หาเมนค่ะหาเมน
หาไม่ได้อ่ะ
แสบนะ
อ่ะฉันติดโพยแล้วนะ จำใครไม่ได้
เห็นไหม ฉันจำ
踊れなくしてやるよ。ここでな。
นี่ไง
悪かった。
คนนั้นน่ะโชยะแต่คนนี้
ใคร
そうだ、お前が悪い。
ยุนกิปะ โอ้ย
อืม
เฮ้ย
พลาดตกลงไปเหรอ
เอออาจจะ เฮ้ยแต่ว่าไม่เป็นเอาแค่ขาหัก
ก็เพราะว่าคนเมื่อกี้เนี่ยเขาขาไม่ดีไง
อืม
เขาอาจจะแค้นหรือเปล่า
อาจจะ อ๋อ
ที่เดิมด้วย
อืม โอ้ย แล้วรู้ปะ ฉันน่ะดูดิ เฮ้ยหล่อมากอ่ะ
แกว่ายีงาตันเลนอะดึงดูดมากฉันพูดจริงๆเป็นคนที่สายตรงสายตาคือแบบไอ้นี่หมดเลย
ใช่ใช่ feel เหมือน GD อ่ะ
เออ ส่วนภาพ MV ก็คือเหมือนเรื่องโกคูเซนเรื่องอีกาอะไรอย่างเงี้ย
เออความญี่ปุ่นน่ะเนาะ
คือเหมือนมากเออความญี่ปุ่นที่แบบตีกันอะ ที่ฉันโตมาอะไรกับพวกเนี้ยเลย ขาไม่ดีแต่เขาคือใครอะ
อืม
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
あ、一番星だ。何言ってんだよ。てか言ってよ。いつかきっと一緒に踊れる。
จะเรียนน่ะหรอ
そう思えた。
แต่จริงๆก็คือหล่อหมดอะแต่จำชื่อไม่ได้เลยสักคนจำได้เลนแค่คนเดียว
俺たちのストーリーは始まったばかりだ。
คือเราคุ้นกับตอนนี้ด้วยแหละเป็น center อันนั้นด้วยไง
ใช่
แต่เขาเป็นคนที่น่า unique อะ
อืม
อยากดูอะ
อ่ะ
อยากดู performance
ดูเลยไหมอะ ดูปะล่ะ
ได้
ทุกคนเดี๋ยวต่อเลยนะ
คืออยาก คือแบบอยากรู้ไงว่าถ้าเต้นหนักๆว่ะเพราะเมื่อกี้มีภาพใน MV ไง
อันนี้ออกรายการเนาะ
อืมน่าจะเป็นรายการของญี่ปุ่นนั่นแหละ
อืม
อยากรู้ว่าจะเต้นโหดไหมอะ หล่อ
เสียดายภาพไม่ชัด แต่
เขาน่าจะอ่านมาดี
เนี่ยคนเนี้ยชื่อโชยะ
นี่จำใครไม่ได้แล้วจ้ะแม่
เปิดเมื่อกี้แหละ
ก็น่ารักน่ารักทุกคนเลยอะ
อืม
ดีอะ
แต่จำไม่ได้อ่ะ <laughs> จำชื่อไม่ได้เลยอ่ะ
เออแต่จำชื่อไม่ได้
จะชอบท่านี้ เท่นะเว้ย
โอ้โห เอาจริง เรนเป็นคนที่ดึงดูดมากเลยนะ
ใช่
แบบมีเสน่ห์ที่แบบดึงดูดชวนให้เราแบบมองอะ
เขาเหมือนแบบเล่นเล่นกล้องได้อะไรนั่นได้อะ หน้าเขาก็มีเสน่ห์ด้วย
แล้วเวลาแสดงก็คือเด่นอะ
อืม
คือโดดเด่นนะแบบไม่โดนไอ้นี่
ท่านี้มันเท่นะเว้ย
คือเราคิดว่าถ้าตอนเต้นอันนี้ที่อยู่สนาม โรงเรียนเมื่อกี้เนี่ย
เออ แบบเห็นชัดๆอ่ะ
แบบมันต้องแบดมาก
อืม
ๆอื
อื ม
ม
สายตาละลูกสายตาอืม
แต่เลนก็เด่นดีๆนะ
เด่น
เขาไม่ได้ได้ที่หนึ่งถูกไหม
ฉันเข้าใจอย่างนั้นอะจากที่ฉันไปอ่านมา
คือเขาไม่ได้ที่หนึ่งแต่เขาเด่นมากเลยนะในความรู้สึกฉันอะ
หรือว่าเขามาเลือกเขาเป็นหัวหน้าวงอะไรอย่างงี้ปะคือฉันนะก็ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่หัวหน้าวงเป็นอีกคนหนึ่งนี่
ก็ เนี่ยเขาบอกว่า
อ๋อ
คนที่ชื่ออิเซเนี่ย รับหน้าที่เป็น center แล้วก็มักเนของวง
อืม
แต่ว่าเลนน่ะได้ที่สอง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นหัวหน้าวงหรือเปล่า อาจจะมีหัวหน้าอาจจะเป็น leader อะไรอย่างงี้ปะ เดาเอานะ ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้บอกด้วย
ใครรู้บอกด้วย <laughs> คือแบบไม่รู้จริงๆอันนี้
ใช่ อันนี้คือไม่รู้เลย รู้แต่ว่าหวีดน้อง
เฮ้ยแต่เล่นแบบ
ดีอะ
คือคนอื่นก็คือหน้าตาดีนะแต่หมายถึงว่า
แต่คือจำชื่อไม่ได้ด้วยแหละประเด็นอะ
ใช่จำชื่อไม่ได้แล้วบวกกับว่าเรารู้สึกว่าแต่เลนอะยอมรับเรื่องความมีเสน่ห์เลยอะเวลาแสดงเวลา
อืม ใช่ อืม
ออกกล้องอะไรเงี้ย คือแบบดึงดูดให้มองอะจริง ดีอะ
แต่ดึงดูดจริงคือแบบสายตา
ทุกอย่าง
คือ feel เล่นเหมือนแบบ GD อะ feel นั้นเลยอะ
แล้วดูมีความเป็นแฟชั่นนิด
อืมตาเฉียวๆหน่อย
ๆที่สุด
ดี
อ่ะฉันว่าคนนี้แหละนี่แหละเมน
<laughs> เป็นพวกเรา
<laughs> นี่แหละเมนพวกเรา
แต่ว่าอาจจะมีคนอื่นมาเรื่อยๆเพราะตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อ
เออ
ถ้าแบบดูไปดูมาก็อาจจะโดนตกนะจ๊ะ
อาจจะเปลี่ยนไป
อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกคนบางที ตอนแรกก็มีเมน <laughs> สักพักก็คีบวงอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติเนาะ
เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับรู้ว่าเราเนี่ยลงคลิปตอนไหนนะคะ
ใช่
จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะ
ใช่ก็คือจะไม่พลาดแน่นอน
ใช่
ก็ถ้าอยากจะแนะนำอะไรก็คือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนหรือว่าจะให้แบบ react เพลงวงไหนอะไรเงี้ยหรือว่าอยากจะให้ความรู้เพิ่มเติมใดๆก็
คือมาบอกได้เพราะพวกเราเนี่ย
บอกได้ใช่
ไม่มีความรู้
ใช่ <laughs> เป็นศูนย์อะบางทีทุกคนมันเป็นศูนย์จริง
คือแบบบางทีอะเราแค่เพลงจริงๆ
ๆใช่คือ
แค่เพลงหรือตัว <laughs> นักร้อง แค่นั้นจริงๆ
ใช่ก็คืออย่างอื่นอะก็คือไม่ได้รู้ลึกไง
คือแบบไม่มีข้อมูลของวงอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่อยากขายขายค่ะ
ขายได้เต็มที่เลยยินดีรับฟังทุกคนเลย
ใช่ สักพักก็คือจะโดนตกไปด้วยประมาณนั้น <laughs> โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย